สี่วันเกิดรวยแรงชะตารวยเป็นเศรษฐี อำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาบารมีงูใหญ่หนุนนำดวงชะตา บารมีองค์เทพต่างๆจะปกปักคุ้มครองรักษาคลิปนี้เรามาเปิดไพ่เสี่ยงทายย้ำดวงชะตา สี่วันเกิดรวยแรงมีวันเกิดใดบ้างคนเกิดวันแรกคนเกิดวันอังคาร ดวงชะตาตกตำแหน่งเป็นเศรษฐี มีโชคลาภมีเงินทองมีบุญกุศลวาสนา สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่าน ท่านจะประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง โชคชะตาช่วงนี้ควรที่จะต้องระแวดระวังกับปัญหาต่างๆสัตว์เลี้ยงของท่านจะนำพาอะไรบางอย่างเข้ามา แต่สิ่งดีๆเข้ามาด้วยตามมาด้วยความประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ดวงไฟกำลังจะเปิดแสงสว่างในโชคชะตา ท่านควรที่จะต้องระแวดระวังการเดินทางไกลเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะค้นพบอะไรบางอย่างการจัดแจงอาชีพที่2อาชีพที่1ประสบความสำเร็จอาชีพที่2กำลังตามมา หนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดี ท่านจะได้พบกับเพื่อนเก่าในสมัยเด็ก ไม่ได้พบกันมาเนิ่นนานแต่ในครั้งนี้กลับมีความสุขเป็นอย่างมาก การได้เจรจาต่อรองพูดคุยและเขาจะนำพาโชคลาภเงินทองวาสนามาให้แก่ท่าน ไม่ว่าจะเป็นการเอาเงินมาให้ไม่ว่าจะเป็นการชวนไปทำธุรกิจ ติดต่อการงานการเงินแต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ระแวดระวังกับเรื่องการเซ็นสัญญา การเซ็นค้ำสัญญาจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นระแวดระวังอาจจะมีการ หักหลังหลอกลวงแต่ว่าไม่ใช่เพื่อนของท่านนะสิ ปัญหาต่างๆมันเกิดขึ้นกับคนรอบกาย ทุกสิ่งทุกอย่างจะบังเกิดรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายแสงสว่างบังเกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่านตัวดวงชะตาของท่านมีการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ขอทำนายว่าท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาของท่านสิ่งที่ท่านเคยสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้บุญกุศลนั้นจะกลับมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านสมหวังดังใจหมาย จะราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับทำบุญถวายสังฆทานธรรมทานวิหารทาน บุญกุศลจะหนุนนำดวงชะตาให้ท้ายปีท่านสมหวังดังใจหมาย สิ่งดีๆจะบังเกิดเศรษฐีใหม่กำลังจะเข้ามาเงินจะหล่นลงจากฟ้านะครับระแวดระวังให้ดีความสุขความเจริญจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทอง คนเกิดวันต่อไปคนเกิดวันพุธ บุญกุศลอำนาจบารมีวาสนา ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ดวงชะตาเศรษฐีเงินล้านประสบความสำเร็จมีอำนาจ แต่เป็นคนใสสะอาด สมหวังพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ดวงชะตามีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีด้วยบุญกุศลวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาท่านดวงชะตาท่านจะสุขสมหวังดังใจหมาย ดวงสุขเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักหนุนนำดวงชะตาท่านคอยสังเกตดูในโชคชะตาของท่าน ท่านควรที่จะต้องระแวดระวังจัดแจงตามเป็นทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาท่านตกเศรษฐีแต่ท่านก็ต้องคอยระวัง อาจจะมีบริวารคอยหนุนนำดวงชะตาระแวดระวังกับคำพูด เลี้ยงดูผู้คนนะครับตกตำแหน่งเลี้ยงดูครอบครัว อำนาจบารมีวาสนาท่านอาจจะได้เลี้ยงดูครอบครัวให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข การต่อรองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะมีการต่อรองด้วยการ บนบานศาลกล่าวบ่งบอกได้เลยว่าโชคชะตาของท่านจะสมหวังดังใจหมาย แต่ว่าสิ่งที่ท่านได้ไปควรที่จะไปนำพา ไม่ว่าจะเป็นการปลูกบ้านให้พ่อแม่อยู่ นะครับสร้างบ้านให้ลูกหลานนะครับอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน การต่อรองให้ตัวเองนั้นมีความสุขนะครับไม่ใช่เป็นการที่ต่อรองไปทางด้านเรื่องกิเลส กิเลสตัณหาจะนำพาความชิบหาย เรื่องราวร้ายๆจะบังเกิดเพราะฉะนั้นอย่าเข้าไปก้ำกาย ระแวดระวังกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตา โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งอำนาจบารมีวาสนาถือไม้ต่อสู้แข่งแย่งชิงดีแล้วท่านจะได้เป็นที่หนึ่งครับ บุญกุศลวาสนากำลังนำพาทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาดวงชะตาของท่านเหมือนกับมีความสดใสร่าเริงเกิดขึ้น สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาทำจิตใจให้แช่มชื่นเข้าไว้ทำจิตใจให้มีความสุขประสบสำเร็จสมหวังดังใจหมาย เรื่องราวต่างๆจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วท่านควรที่จะต้องตั้งอกตั้งใจคิดและระแวดระวังกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น คนเกิดวันต่อไปคนเกิดวันพฤหัสบดี ดวงชะตาร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองท่านมีเกณฑ์ได้เงินก้อนโต จะหมดหนี้หมดสินร่ำรวยเงินเหลือกินเหลือใช้ประสบความสำเร็จ ชะตาชีวิตราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น โชคชะตาช่วงนี้จะเฉลียวฉลาด นะครับฉลาดกล้าได้กล้าเสียฉลาดจนกลัวนะครับศัตรูของท่านจะกลัว และดวงชะตาของท่านจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จแต่ว่าใครบางคนจะกลัวท่านเป็นอย่างมาก เขาเรียกว่ากลัวจนตัวสั่นกลัวแทบจะทนไม่ไหวกลัวกระวนกระวายนะผมกลัวว่าท่านจะได้ดี ประสบความสำเร็จเกินหน้าเกินตาดวงชะตาของท่านอาจจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีนะครับรุ่งโรจน์ประสำเร็จอย่าหันมองไปข้างหลังนะครับจงมองไปข้างหน้า นะครับดวงชะตาจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างและดวงชะตาท่านเปรียบเหมือน ดังเช่นดวงใหญ่ ดวงใหญ่เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะทำอะไรก็ประสบสำเร็จนะครับใครจะกลั่นแกล้งในโชคชะตาของท่านทำได้ยาก อำนาจบารมีวาสนาจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ดวงชะตาตกตำแหน่งการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาก็เป็นเรื่องปกติ ท่านควรจะจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับด้วยบุญกุศลวาสนาของท่านเป็นอย่างนี้นะครับจะไปเหมือนใครก็ไม่ได้ก็ต้องมีการดัดแปลงพลิกผันนะครับคนอื่นจะไปค้าขายงานใหญ่ นะครับเขาทำสำเร็จเราทำอีกอย่างหนึ่งงานเล็กรวมๆเข้าก็ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกันดวงชะตาของท่านเป็นในลักษณะนี้ อำนาจบารมีวาสนาบังเกิด โชคลาภเงินทองบารมีวาสนากำลังจะเข้ามาหนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางได้ดี ความสุขความเจริญรุ่งเรืองบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน บ้านหลังใหม่รถใหม่ป้ายแดงข่าวดีกำลังจะเข้ามาประเดประดัง หนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดี ดวงชะตากำลังจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสุขสมสมหวังดังใจหมายสิ่งดีๆกำลังจะมุ่งมั่น เอาจริงเอาจังแต่เบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่าง เรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะมองหาอะไรบางอย่างเข้ามาในชะตาชีวิต สุขสมสมหวังดังใจหมาย ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองดวงชะตาช่วงนี้อาจจะมีการริเริ่มต้นอะไรใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นอาชีพเสริมตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินทำอะไรใหม่ๆจะเกิดขึ้น ธุรกิจส่วนตัวเกิดขึ้นในโชคชะตา บุญกุศลวาสนาจะเข้ามาทำให้ท่านรู้สึกมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาแปรผันไปแต่โชคชะตาของท่านอาจจะรู้สึกว่าเจ็บปวดรวดร้าว กับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาทำให้ท่านรู้สึกว่า ช่วงนี้จะต้องระแวดระวังเป็นพิเศษคอยระแวดระวังไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินของท่านจะมีการโยกย้ายและท่านก็ระวังใครจะหักหลังระวังคนจะเอาเปรียบระวังคนที่จะคอยทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่ แต่โชคชะตาบอกได้เลยว่าช่วงนี้ดวงชะตาเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จแสงสว่างส่องมาที่ตัวท่านแล้ว บุญกุศลวาสนาใครบางคนจะนำพาโชคลาภบารมีสิ่งดีๆจะบังเกิดการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา การยื้อแย่งเรื่องราวร้ายๆจะได้มาลายหายไปสิ้น การเฉลิมฉลองมีเฮเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะทำอะไรบางอย่างที่มีคุณค่ายิ่งใหญ่ในมากที่สุดในชีวิต โชคชะตามีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ โชคชะตาในช่วงนี้เตรียมตัวนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ให้ท่านระวังกับคนที่มีเล่ห์เหลี่ยม ชิงไหวชิงพริบต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา คนเกิดวันต่อไปคนเกิดวันเสาร์ โชคชะตาของท่านพลิกไปพลิกมา วาสนาอำนาจบารมีพุ่งทะยานขึ้นฟ้า ความประสมเร็จความร่ำรวยรวยสนั่น จะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน เรื่องตกต่ำมีได้น้อย แต่เรื่องราวต่างๆจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีๆความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ความประสบความสำเร็จกำลังจะเข้ามา ใครบางคนจะหนุนนำดวงชะตาทำให้ดวงชะตาเปิด คนคนนี้อำนาจบารมีวาสนาเข้ามา ดวงเหมือนใหญ่ แต่ว่าทำตัวเล็ก มีจิตใจโอบอ้อมอารี ไม่ชอบดูถูกเหยียดหยามใคร สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน ท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง บารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณปกปักคุ้มครองรักษา ความเจริญรุ่งเรืองบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ให้สังเกตในโชคชะตา ถ้ามีเครื่องรางต่างๆนะครับ หรือว่าลางบอกเหตุนะครับ อาจจะหนุนนำดวงชะตาท่านได้นะครับ ลางบอกเหตุบอกเรื่องราวต่างๆ สถานที่ต่างๆก็สำคัญ สถานที่มิอันควรที่จะไปก็ไม่ควรที่จะไป อาจจะทำให้ดวงชะตาจะเปิดก็เปิดไม่สุด จะรวยก็รวยไม่สุด จะต้องระแวดระวังกับปัญหาต่างๆที่เข้ามาในชะตาชีวิต ท่านควรจัดแจง จัดแบบแผน จัดฮวงจุ้ยบ้านให้ดี เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยดวงชะตาของท่านเองก็คือน้ำมือของท่าน อย่าเชื่อสิ่งใดง่ายๆนะครับทำก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับทำแต่คุณงามความดีปฏิบัติสิ่งดีๆ แล้วทำไมดวงชะตาจะไม่เปิดล่ะ เพราะฉะนั้นดวงชะตาท่านอยู่ในเกณฑ์โชคชะตาที่ดี จัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่าง ความร่ำรวยจะเข้ามาโดยไม่ทันตั้งตัว จะเจอใครบางคนมอบเงินล้านให้นะครับ สิ่งเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่เราเอาไปปรับใช้ และสิ่งดีๆจะบังเกิดครับ